ขออภัยโทษเฉพาะราย ความเป็นไปได้และความสงสัย ในสังคมที่เราเผชิญกันวันนี้มีการพูดคุยเกี่ยวกับสิทธิของผู้ต้องขังในการขออภัยโทษเฉพาะรายทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ได้รับคำพิพากษาจำคุก1 ปีจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทำให้เราเห็นถึงความสำคัญของการเข้าใจสิทธิและความเป็นไปได้ในระบบยุติธรรม แต่เหตุผลที่ทักษิณ ชินวัตรยื่นขออภัยโทษเฉพาะรายมีความสำคัญอย่างไร และมันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้าง มาดูกันว่ามีความเป็นไปได้อะไรบ้างในเรื่องนี้ เมื่อผู้ต้องขังต้องการขออภัยโทษเฉพาะรายจะต้องมีการยื่นทูลเกล้าถวายฎีกาเพื่อขอรับพระราชทานอภัยโทษ เป็นรายบุคคล ซึ่งเป็นสิทธิของผู้ต้องขังทุกรายที่จะมีการยื่นเรื่องราวทูลเกล้าตามขั้นตอนและระบบที่กำหนดไว้ การยื่นทูลเกล้ามีขั้นตอนเฉพาะที่ต้องตามไปต้องมีผู้ต้องขังเด็ดขาด หรือผู้มีประโยชน์ เช่น บิดามารดาคู่สมรสบุตรของผู้ต้องขังที่จะยื่นเรื่องผ่านเรือนจำหรือทัณฑสถานจากนั้น เรือนจำหรือทัณฑสถานจะสอบสวนเรื่องราวทูลเกล้าและส่งต่อไปยังกรมราชทัณฑ์เพื่อกรมราชทัณฑ์ประมวลข้อเท็จจริงและสรุปเรื่องเพื่อประกอบการถวายความเห็นของรัฐมนตรีว่าการยุติธรรม แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความเป็นไปได้และความสงสัยการขออภัยโทษเฉพาะรายผู้ต้องขังสามารถยื่นขอซ้ำได้หรือไม่ ตัวอย่างเช่นทักษิณ ชินวัตรที่เคยมีการยื่นขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะรายในอดีตแล้วจากโทษรวม 8 ปีก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณอภัยลดโทษเหลือ 1 ปีทำให้เกิดความสงสัยว่าจะมีการยื่นขออภัยโทษเฉพาะรายซ้ำได้หรือไม่ แต่เมื่อมองตามปกติผู้ต้องขังจะเรียบเรียงเรื่องราวของตนเพื่อแสดงเหตุผลว่าเหตุใด จึงประสงค์ยื่นทูลเกล้าขอพระราชทานอภัยโทษในครั้งนี้ ซึ่งเงื่อนไขและรายละเอียดของการยื่นขออาจแตกต่างกันในแต่ละครั้ง นี่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญและเป็นเรื่องที่ควรพูดคุยอย่างละเอียด เพื่อให้ผู้ต้องขังได้รับการรับรู้และเข้าใจสิทธิของตนอย่างเต็มที่ และก็เพื่อให้เกิดการปฏิบัติตามระบบยุติธรรมอย่างถูกต้อง แต่เมื่อพูดถึงการขออภัยโทษเฉพาะรายมันก็เกี่ยวข้องกับพระราชอำนาจที่มีอยู่ในระบบยุติธรรมของไทย ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ และเป็นเรื่องที่ควรพูดคุยอย่างละเอียด เพื่อให้เกิดการเข้าใจและการปฏิบัติตามระบบอย่างถูกต้อง และนี่เป็นเรื่องที่มีความสงสัย และความเป็นไปได้ที่ควรพูดคุยอย่างละเอียด เพื่อให้เกิดการเข้าใจและการปฏิบัติตามระบบยุติธรรมอย่างถูกต้อง และเพื่อให้ผู้ต้องขังได้รับการรับรู้และเข้าใจสิทธิของตนอย่างเต็มที่ คำถามที่อยู่ในใจของเราคือการขออภัยโทษเฉพาะรายผู้ต้องขังสามารถยื่นขอซ้ำได้หรือไม่ มีความเป็นไปได้อะไรบ้างในเรื่องนี้ มาพูดคุยกันในกลางคนรู้จักกันเถิด